พามาเบิ่งฟาร์มแพะน้อยๆครับ ฟาร์มแพะของเจ้าของเองนี่ละ เลี้ยงด้วยความบ่ เอิ้นว่าบ่พร้อมก็ได้ เอิ้นว่าอยากศึกษาก็ได้นะครับ พอดีมีโอกาส ช่วงที่มีผู้ที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ <coughs> แล้วเพิ่นอยากเซาเลี้ยงนะครับ เพิ่นก็เลยขายโละเบิดฝูงให้ เป็นแพะฝูงเดียวกันทั้งหมดครับ ตอนแรกผมซื้อมาทั้งหมด 10 ตัวครับ 10 ตัว จะมีลูกตัวผู้สาม ตัวเมียสาม แล้วก็แม่สาม พ่อพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ว่า <coughs> พอเลี้ยงได้มาระยะหนึ่ง ตัวผู้มันน้ำหนักได้ น้ำหนักขุน คือพ่อค้าเพิ่นสิกำหนดว่าบ่เกิน 35 โล ก็เลยได้ขายตัวผู้ออกไปครับสามตัว เหลือไว้แต่ตัวเมีย ลูกตัวเมียสามตัว กับตัวแม่สามตัวครับ เลี้ยงมาแล้ว ตอนนี้ก็สิประมาณ 6-7 เดือนครับ ตั้งแต่มื้อที่เอามานะครับ ตอนนี้แม่ที่ยังทั้งเบิดหกตัวนี้ ได้เริ่มท้องไปแล้ว น่าสิติดอยู่ที่ประมาณสี่ตัวครับ ดำๆนี่ก็ท้องแล้วครับ อันนี้เป็นแม่สาวครับ <coughs> แม่สาวดำๆนี่สิลูกของแม่น้ำตาลนั่น แม่น้ำตาลก็ท้อง แม่ลายจุดนั่นก็ท้อง แม่ลายจุดแน่นั่นก็ท้อง เหลือบ่ทันได้ท้องสองแม่นี่ เพราะว่ารู้สึกว่าอาทิตย์ที่แล้วตัวผู้เพิ่นขึ้นครับ เพิ่นขึ้น แม่ดำนั่นท้อง ท้องนมย่านแล้วครับ นมออกแล้ว ก็คาดว่าอีก ผมบ่ได้นับมื้อว่ามันจักมื้อแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าก็แพะเพิ่นว่าแพะเพิ่นท้องอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับ ท้อง 4 เดือน ผมบ่ได้นับมื้อว่ามันจักเดือนแล้ว ก็สังเกตอาการเอาครับ <coughs> แม่ลายจุดนี่ท้องใหญ่ ท้องใหญ่ แม่นี่ท้องที่แล้วนี่ให้ลูกสามตัวครับ ให้ลูกสามตัว ที่ติดมาครับ ลูกติดมาสามตัว ส่วนแม่น้ำตาลนี่เป็นพันธุ์ซาแนน เป็นแพะนมครับ ปนอยู่นำหมู่ ตัวนี้ลูกเพิ่น ลูกที่แล้วก็คือลูกแม่ดำๆนั่นแหละครับ ตัวหนึ่ง ท้องนี่ก็น่าจะตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ใหญ่ครับ ตัวผู้นี่อายุเริ่มหลายแล้วครับ สักพักหนึ่งก็อาจสิได้เอาออก เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิผสมลูกอีกชุดหนึ่งก็สิบ่ดีครับ พื้นที่ของผมที่ใช้ปล่อยเพิ่นอยู่นี่ประมาณไร่หนึ่งครับ รวมเทิงคอก รวมเทิงโรงเรือนนะครับ ด้านหลังเป็นนาข้าวนะครับ ด้านหลังเป็นนาข้าว อันนี้เป็นกองกฐินครับ ที่เอามาให้ บ่ได้เฮ็ดเป็นฮ้านครับ ที่เป็นเสาๆ อยู่นั่น แต่ก่อนเฮ็ดเป็นฮ้าน ก็คือเก่าครับ เป็นฮ้านแล้วก็เพิ่นก็ขึ้นไปข้างบนคือเก่า ตอนนี้เริ่มเผาออกแล้ว ก็ย้ายเข้ามาอยู่ ยับมาอยู่นี่ จักหน่อยสิได้ย้ายกองกฐินไปทางพุ้นคือเก่าครับ นอกจากกินกฐินแล้วเพิ่นก็สิมีหญ้าครับ มีหญ้าอยู่ในคอกให้ได้เล็มคือกันครับ เพิ่นมีหญ้าอยู่ในคอกให้ได้เล็มคือกัน ผมล้อมด้วยรั้วไฟฟ้าตอนแรกครับ ตอนนี้ก็บ่ได้ปล่อยไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟผมบ่ได้ปล่อยแล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยออกดอกครับ ออกแน่แต่ตอนแรกๆ ตอนนี้ก็ภารกิจที่มีก็คือตอนเช้า ไปตัดกฐินครับ เช้าตอนแดดออกแล้วนะครับ ตอนแดดบ่ทันได้ออกเพิ่นก็บ่ลงมากินดอก แต่ว่าแดดออกเพิ่นจั่งสิลงมากิน ผมตัดให้รอบเดียวครับ ตัดให้รอบเดียว รถปิกอัพเต็มกระบะ เพิ่นก็สิกิน จักหน่อยเพิ่นก็อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเพิ่นก็สิขึ้นไปนอนนะครับ อิ่มแล้วก็สิขึ้นไปนอน นอนตื่นขึ้นเพิ่นก็สิลงมากินอีกนะครับ ก็คือรอบค่ำผมบ่ตัดแล้ว ผมตัดแต่รอบเช้ารอบเดียว ก็หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกแนวอื่นต่อนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายอยู่ดอกครับ เลี้ยงง่ายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน ก็เพิ่นมีหญ้ามีหยังกินก็อาจสิพอทุเลาดีไป แต่ว่าหน้าแล้งก็ต้องเตรียมหญ้าไว้ให้เพิ่นนำนะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้ไปครับผม ตอนนี้คือผมยังบ่ทันได้รู้แนวทางช่องทางการตลาด แพะก็มีแต่พ่อค้าเพิ่นมารับซื้อ เพิ่นตั้งราคาเท่าใดเฮาก็ได้ขายครับ ถ้ามันเกินขนาดเกินราคาเฮาก็ เพิ่นก็ปรับราคาลงไปอีกนะครับ ตอนผมขายตอนนั้นราคาเพิ่นให้อยู่ที่ 75 บาทครับ โลละ 75 บาท ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า ราคาขึ้นมาแน่แล้วนะครับ เพราะช่องทางการจำหน่าย เดี๋ยวนี้มีพ่อค้าเพิ่นส่งไปทางประเทศลาวกับทางเวียดนามครับ ลาวกับเวียดนามราคาจะค่อนข้างดี ก็คือมีผู้ซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ <coughs> จุดประสงค์ผมก็อยากได้แม่พันธุ์เพิ่มเป็นจัก 10 หรือ 20 แม่ครับ แต่ว่าขอให้จัดการฟาร์มให้มันดีกว่านี้ซะก่อน เพราะว่าผมเบิ่งแล้วก็มันบ่ได้เป็นภาระนะครับ บ่ได้เป็นภาระ คือ ผมบ่อยู่ฟาร์ม 2 มื้อก็แพะก็มีอาหารคือเก่าครับ เพราะเพิ่นก็สิลงมากินของเพิ่นคือเก่า ก็เบิ่งเอาครับ สำหรับคนที่คิดอยากจะเลี้ยงแพะนะครับ คือแพะมันตอนนี้เฮายังบ่มีการบริโภคในพื้นที่เนาะครับเนาะ ยังบ่มีเขียงเนื้อแพะ ยังบ่มีคนชำแหละแพะนะครับ ยังบ่มีการปรุงอาหารด้วยเมนูของเนื้อแพะนะครับ ราคาก็เลยต้องอิงกับพ่อค้าที่เพิ่นเอาไปส่งต่างประเทศอยู่ หรือว่าเอาไปส่งกับคนกลุ่มคนอิสลามอยู่นะครับ <coughs> ถ้ามื้อใดที่บ้านเฮาเริ่มกินเนื้อแพะ คือกันกับเนื้องัวเนื้อควาย เนื้อเป็ดเนื้อหมูนะครับ ราคาแพะก็อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้ เพราะว่าแพะมันตัวน้อยครับ <coughs> แพะมันตัวน้อย ราคาซื้อขายตัวละ 2-3 พัน 4,000 ก็ไปเฮ็ดอาหารในครัวเรือน ในครอบครัวหนึ่งก็ได้นะครับ บ่ต้องไปซื้องัวเป็นหมื่น เป็น 20,000 มาฆ่านะครับ คันสิแบบจัดกิจกรรมงานเลี้ยงในครอบครัว งานวันเกิด จากที่เคยแบบไปซื้อหมูมาหัน ตัวละ 1,000 กว่าบาทคือกัน ก็มาเปลี่ยนมาเป็นแพะ ตัวละ 2,000 กว่า แพะก็สิได้ตัวใหญ่กว่า ได้กินหลายกว่านะครับ ก็ถ้า ณ เวลานั้น ถ้ามีการบริโภคลักษณะนั้นเกิดขึ้น ผมว่าราคาแพะก็สิขยับขึ้นมา แล้วก็สิเป็นราคาที่มาตรฐานที่นิ่งนะครับ ที่นิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ ก็จั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้มีแพะตัวผู้ขึ้นมาอีกเบิ่งก่อนครับ ก็สิได้ลองทำเมนูเบิ่งนะครับ เฮาบ่ได้เลี้ยงสวยงามครับ คนที่โลกสวยก็อาจสิขัดใจครับ คนที่โลกสวย แต่ว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงสวยงาม เลี้ยงก็เพื่อธุรกิจนะครับ เช่นกันกับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะครับ สุดท้ายงัวควายก็จบที่เนื้ออยู่ดีครับ งัวควายสวยงามก็ไปบ่รอด ขาดทุนนะครับ ก็ให้เบิ่งเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับ เป็นปศุสัตว์นะครับ <coughs> ก็ขออภัยสำหรับท่านที่บ่นิยมเรื่องการบริโภคเนื้อสัตว์นะครับเนาะ มันก็ห้ามกันบ่ได้นะครับ ท่านมักผัก ท่านก็ทานผัก ท่านบ่ทานเนื้อ ท่านก็บ่มีผู้ใดบังคับท่านครับ นะครับ เช่นกันกับคนที่ทานเนื้อก็อย่ามาอันนี้กันครับผม ความทุกข์ความสุขของแต่ละคนก็สิเอาที่ว่าเจ้าของเป็นสุขนะครับ อย่าไปบังคับให้ผู้อื่นเป็นสุขนำ สุดท้ายคันมีอันใดอัปเดตก็สิอัปเดตมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ คาดว่าอีกบ่โดนครับ แม่ดำกับแม่ลายนี่น่าสิคลอดครับผม เดี๋ยวมีแนวอัปเดตก็สิมาให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นกำลังใจให้ฟาร์มแพะน้อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ